สวัสดีครับพบกับช่องเดียวนะครับผมเนาะ นี่ครับถึงรอบเย็นนะครับ รอบเย็นนะครับให้เด็กๆกินข้าวนะครับผมเนาะ ให้เด็กๆกินข้าวกินอะไรให้อิ่มนะครับผมเนาะ นี่สวัสดีนะครับยามเย็นๆ FC นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับผมเนาะ นะครับ FC เด็กๆนะครับ เจ็ดกุมารของเรานะครับแยกย้ายไปแล้วสี่ แล้วก็จะแยกย้าย นะครับ ก็ลุงเดียหวังว่าให้เด็กๆได้มีพ่อแม่ไม่เร็วๆนะครับก็ได้หมดห่วงนะครับเพราะลุงเดียไม่ได้ดูแลนะในจุดนี้แล้วนะครับผมเนาะ ครับ ไม่ได้ดูแลในจุดนี้แล้วที่ดูแลก็ดูแลคิดว่าดูแลให้น้องนะครับผมเนาะ ก็ไม่ได้มีเดือนได้นะครับกาตายูทูบพอได้กิน ได้ยากไปกับเด็กๆนี่แหละครับผม ก็ไม่ใช่รายได้มากมายเลยเนาะ ก็ทำหน้าที่ส่วนนี้ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เด็กๆก็โตขึ้นมาเรียบร้อยดีๆก็จากเล็กก็จนโตมาเป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มีครอบครัวมีลูกที่น่ารักเจ็ดตัวเลย นะครับ ก็ถือว่า เรือเจ้าทรงถึงกว้างแล้วนะครับผมนะการนี้เรือรออีก3ตัวนะครับ3ตัวของเรา ขอพ่อแม่ใหม่นะครับผมเนาะ ก็เต็มที่ลุงนะก็คือ ก็ให้ลูกไปอยู่ มีความสุขนะครับกับพ่อแม่ไหมนะ ลุงเลี้ยงน้องๆได้แค่นี้นะเด็กๆเนาะ นะ นะ อิ่มยังอ่ะลูกอิ่มยังอ่ะนะโตขึ้นนะก็ชีวิตของหนูมีแต่ความสุขนะ ได้พ่อแม่ไหมนะครับผมเนาะเนี่ยเป็นห่วงอีกซ้ำครับผม อยากให้เขามีพ่อแม่ไหม เร็วๆนะครับ แล้วก็รักเขาโดยใจนะครับ เสร็จสับนะครับเตรียมนงเตรียมน้ำมาให้เด็กๆได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ แล้วก็โน่นสองตัวโน่นนะ เฮ้ยอิ่มแล้วทำไรอ่ะ ฮะอิ่มแล้วทำไร อิ่มแล้วทำอะไรฮะ โน่นมีขาวกับหญิงใหญ่ไปโน่นมาเร็วเดินมาเล่นนี่มา ปลานวมก็แห้งนะครับผมเนาะ <laughs> น้ำตาล ก็ลุงเดีย เลี้ยงดูเด็กๆนะครับตั้งแต่แม่ตั้งแต่ปูนาตั้งแต่บุญตั้งแต่หมูอ้วนนะครับตั้งแต่หมูอ้วนมา จนถึงมาดีๆแล้วก็เด็กๆนะครับ ทำอย่างเต็มที่นะครับผมนะ หนึ่งชีวิต ของเขา กาตาวกับหนึ่งชีวิตของเราเหมือนกันครับ หนึ่งชีวิตเท่ากันกาทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็บุญรอดนะครับ บุญรอดนะครับจากมา หนองมาที่ ไปแล้วนะครับ 90% นะครับ กลับมาได้มีชีวิตใหม่ด้วย พลังของ FC ด้วยครับผมรวมแรงรวมใจด้วยความรักความเมตตาต่อบุญรอดนะครับ อันนี้ก็อวนตวนจำมั่มล่อเล่าครับผม ถือว่าเราเต็มที่แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ สำหรับ เพื่อนร่วมโลกของเรา ไม่ว่าคนหรือสัตว์นะครับก็ทำเต็มที่นะไม่เอาลูก แน่วิ่งหนีดูดูดูไม่เอานะมานี่มา ไม่เอานะไม่เอาดูดูดูถุงพลาสติกอันนั้นน่ะ ดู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 ครับ FC ดูดู มานี่เลยตั้งงั้นมานี่เลยมาเร็ว มาเล่นตรงนี้สักพักมา เร็ว <laughs> ยิงเล็ก แล้วก็ ด้วย เหตุผลบางประการนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับในช่องของลุงเดียทีมหลังบ้านน้ององค์อิงนะครับผมนะ ในช่องนี้นะครับ ประมาณ 30,000 คนที่ติดตามเกือบ 30,000 นะครับขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจและติดตามให้นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ เพราะว่าบางทีนะครับลุงเดียอาจ จะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับผมนะอาจจะไม่ใช่ชื่อนี้เลยนะครับผมเนาะ แต่ว่า FC ท่านใด ยังรักยังติดตามหรือว่าอะไรก็ขอบคุณมากๆนะครับ แต่ถ้าว่า ไม่ได้ติดตามเลยก็ลุงเดียไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับผมเนาะ ธรรมดานะครับเราก็ มีพบมีจากมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ยังอยู่ในวนเวียนอยู่ในช่อง YouTube ปกติเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับผมเนาะ จะไม่ได้ใช้ชื่อนี้ นะครับ แต่ถ้า FC ยัง จะติดตามเหมือนเดิมคือเกาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมก็ขอบพระคุณมากๆครับ ก็ตอนนี้เหลือแค่ว่า รอพ่อแม่ไม่เด็กๆนะครับผมเนาะ ก็อย่างน้อยๆก็ ให้เขาถึงมือถึงฟังนะครับอีก3นะครับ อีก3นะครับ ก็ไม่ว่าลุงเดียหรือปานางนะครับหรือ อาจจะไม่ได้ทำงานหลังบ้านเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ทำงานในหลังบ้านแล้วนะครับผมเนาะนี่คือส่วนตัวของลุงเดียนะครับ แต่ก็ ยัง ใช้ช่องนี้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ FC เนาะ แต่อาจจะเปลี่ยนชื่อการนี้ก็แจ้ง FC มาด้วยครับแล้วก็ขอบคุณการย้ำคำเดิมนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับผม ให้กำลังใจกันเหมือนเดิม นะครับ ขอบคุณมากๆครับ เนี่ยเป็นห่วงเด็กๆตามนอนี่แหละครับผม เพราะว่ารุ่นโตๆนี่อย่างบุญรอดหรือว่าอย่างหมู่อ้วนจะไม่มีปัญหาเลยนะครับดีๆ แต่เด็กๆเนี่ยครับผม เพราะว่ามันต้องอยู่ใกล้ชิดเขานะครับปล่อยเขาไม่ได้ตั้งแต่ครั้งอย่างเดียวก็สงสารครับ เนี่ยอยากให้เขาเจอพ่อแม่ไม่เร็วๆนะครับผมมารับเขาเร็วๆนะครับ โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามี อะไร พูดง่ายๆถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่ ของน้องๆคนไม่ตันได้มีความประสงค์จะมารับเรือได้ก็ติดต่อได้เลยนะครับผมไม่ว่าลุงเดียหรือพ่อเอกนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่นะครับผมนะครับ ลุงเดียเป็นห่วงอยู่เรื่องเดียวนี้แหละครับผม ส่วนลุงเดียก็ต้องไปทำหน้าที่อย่างอื่นเนาะ แล้วก็แต่ก็ยังทำงานในด้านกล้องช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ ก็จะลงคลิปความน่ารักอะไรก็แล้วแต่นะครับของน้องมาน้องไรหรือว่าอะไรแต่ว่า FC ยังติดตามก็ขอบคุณมากๆครับผมเนาะก็ขอบคุณมากๆครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับผม